เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณณดาครับคุณผู้ฟัง ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นว่าคุณดาแล้วกันนะครับ เรื่องที่คุณดาเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอโดยตรง และมันก็นำไปสู่การที่เธอได้รู้ต้นตอของเรื่องหลอนที่คุณแม่เล่าให้ฟังอีกทีนึง เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังหลังจากนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็เป็นพิธีกรรมของคนในหมู่บ้านที่คุณดาอยู่จะบอกว่าคุณดาอยู่ได้ไหม ต้องบอกว่าแม่คุณดาอยู่ดีกว่า เพราะว่าแม่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ และพิธีกรรมที่ว่านี้เนี่ยมันก็สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ยุคสมัยที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยเจริญเลย ต้องพูดแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ย สารตั้งต้นของเรื่องราวนี้จริงๆมันคือบรรพบุรุษที่อพยพมาจากทางพม่า เรื่องนี้มันอาจจะดูเหลือเชื่อนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็ลองฟังดูแล้วกัน ตัวคุณดาเองนะปัจจุบันนี้เธอทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ และก่อนหน้านั้นเธอก็แทบจะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลย คือมาเรียนจบที่นี่แล้วก็ทำงานที่กรุงเทพยาวไป แต่จนแล้วจนรอดมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง บริษัทที่คุณดาทำงานอยู่มีนัดประชุมผู้บริหารภาคครับ การประชุมใหญ่ของผู้บริหารประจำภูมิภาคนี้มันก็เลยทำให้บริษัทของคุณดาหยุดพิเศษสามวัน ถ้าจำไม่ผิดนะ เธอบอกผมก็คือวันจันทร์ถึงวันพุธ พ่วงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยเลยก็เท่ากับหยุดห้าวันคุณดาเธอก็เลยเห็นโอกาสที่ดีครับ จะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน เพราะว่าปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ หรือว่าสงกรานต์ หรือว่าเทศกาลหยุดยาวอะไรคุณดาจะหยุดไม่ได้เลย คือเหมือนกับว่าต้องประสานงานแล้วก็สแตนบายรอต่างประเทศอยู่ตลอดเวลา และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับ พอมีวันหยุดยาวแบบนี้คุณดาก็เลยเลือกที่จะกลับบ้าน การกลับบ้านครั้งนี้ครับ เป็นการกลับบ้านในรอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งบ้านเกิดของคุณดามันเป็นหมู่บ้านในชนบทหมู่บ้านหนึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควรครับ พื้นที่ของหมู่บ้านเนี่ยจะถูกรายล้อมไปด้วยป่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมเธอยังบอกผมอีกนะครับ ว่าถึงหมู่บ้านมันจะหลอนแบบนั้น แต่ตั้งแต่เธอเกิดแล้วก็โตมาแล้วก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย คุณดาไม่เคยเจอผี ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรเกี่ยวกับป่าเลยแม้แต่อย่างเดียว จนกระทั่งครั้งนี้เนี่ยแหละ ในวันที่เกิดเรื่องเนี่ย คุณดาเธอไปเที่ยวในตัวเมืองนะครับ ซึ่งการจะเข้าเมืองหรือว่าออกจากหมู่บ้านมันก็จะมีรถประจำทางวิ่งรับส่งอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีตลอดนะ มันมีรอบการเดินทางค่อนข้างที่จะจำกัด รอบสุดท้ายเนี่ยก็คือหนึ่งทุ่มตรง ในวันนั้นด้วยความที่ตัวเธอเองก็เที่ยวเพลินเนาะ กว่าจะกลับมาถึงท่ารถก็หกโมงกว่าเข้าไปแล้ว เธอนั่งรอรถตั้งแต่หกโมงจนกระทั่งรถเที่ยวสุดท้ายออกตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งรถโดยสารคันนี้ก็วิ่งตามปกติเลยมาส่งที่หน้าหมู่บ้าน และคำว่าหน้าหมู่บ้านของผมนี่มันก็ไม่ได้ลงป้ายปุ๊บแล้วเดินเข้าบ้านเลยนะ คือมันจะต้องเดินเท้าจากหน้าปากซอยหมู่บ้านเข้าไปในตัวหมู่บ้านอีกประมาณสองกิโลครับคุณผู้ฟัง โดยที่คุณดาเองเธอก็บอกผมว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเธอก็เดินเข้าออกไอ้ซอยหน้าหมู่บ้านซอยนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งไอ้ตอนที่ถึงปากทางหมู่บ้านไอ้ซอยที่ว่านี้มันก็ประมาณสองทุ่มนิดๆ ไฟข้างทางมันก็มีบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้สว่างตลอดทางด้วยความที่มันเป็นหมู่บ้านชนบท คุณดาเธอก็เลยต้องเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วก็ส่องมองทางไปด้วย และไอ้ขณะที่เธอกำลังเดินเข้าหมู่บ้านนั่นแหละ จู่ๆเธอก็ได้กลิ่นเหมือนกับสนิมเหล็กลอยตามลมมา กลิ่นเนี่ยมันอบอวลอยู่ใกล้ๆ ซึ่งพอตัวเธอดมโฟกัสกลิ่นดีๆ มันกลับไม่ใช่กลิ่นสนิมเหล็ก แต่มันเป็นกลิ่นเหมือนกับกลิ่นคาวเลือดครับคุณผู้ฟัง ในตอนนั้นคุณดาเองเธอก็เลยเอาไฟฉายในมือถือเนี่ยแหละ สาดส่องไปมารอบตัว พยายามหาที่มาของกลิ่นให้ได้ ซึ่งมันก็มีจังหวะหนึ่ง แสงจากไฟฉายมันส่องไปพื้นที่ด้านหน้าที่คุณดากำลังยืนอยู่ และตัวเธอก็เห็น ที่พื้นเนี่ยมันมีรอยเท้าเปล่าๆ เป็นรอยเปื้อนคราบสีน้ำตาล คล้ายกับคนไปเดินเหยียบโคลนมาแล้วก็มาเดินอยู่บนถนน และที่สำคัญก็คือมันเป็นรอยเท้าใหม่ด้วย มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นรอยที่มันยังไม่แห้งดีนัก ไอตอนที่เธอเห็นเธอก็เริ่มหวั่นนิดๆแล้วครับ เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น พยายามเดินมุ่งตรงเข้าหมู่บ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ในตอนนั้นคุณดาเธอคิดนะ ว่าด้านหน้าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าจากสายตาก็ไม่ไกลครับจะถึงหมู่บ้านแล้ว แต่เธอดันคิดผิด เพราะว่าตรงหน้าของคุณดาปรากฏว่ามันมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมเสื้อเหมือนชาวบ้านปกติเลย แล้วก็ใส่ผ้าถุงสีดำ เธอยืนก้มหน้าแล้วก็หันหลังให้คุณดาอยู่ ร่างของผู้หญิงคนนั้นเธอดูแปลก คือเธอเหมือนกับคนเมาหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะว่าการเดินแล้วก็การยืนของเธอเนี่ยเหมือนเธอเสียการทรงตัว เดินซ้ายทีร่างก็จะเอนไปทางซ้ายที ก้าวขวาทีร่างก็จะเอนไปทางขวาทีเหมือนคนเมาเลย ซึ่งทันทีที่คุณดาเธอเห็นแบบนั้นเธอก็หยุดยืนมอง ใจหนึ่งก็คิดนะว่าผู้หญิงที่ใส่ผ้าถุงตรงหน้าเธอก็น่าจะเป็นคนปกติเนี่ยแหละมั้ง เธอน่าจะเดินหลงทางหรือไม่ก็มีอาการสติไม่ดี หรืออย่างที่ไม่ได้คิดอะไรมากเธอก็น่าจะเมาหรือเปล่า คุณดายืนลังเลดูแบบนั้นอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนที่เธอจะเดินเบี่ยงขวาหลบไปอีกทาง คือเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เขาเดินนำหน้าอยู่ครับ แล้วก็ขวางทาง คุณดาที่เห็นแบบนั้นแล้วก็คิดว่าผู้หญิงตรงหน้าเป็นคนเมาเธอก็เลยเลี่ยงไปทางขวา คือเหมือนกับว่าเดินเบี่ยงไปนั่นแหละ แต่ในจังหวะที่คุณดาเธอกำลังเดินเบี่ยงจากผู้หญิงคนนั้น หางตาของเธอก็หันไปเห็น ผู้หญิงในผ้าถุงสีดำที่เขากำลังเดินก้มหน้าอยู่ เธอไม่ได้ก้มหน้า แต่เธอไม่มีหัวต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมือทั้งสองข้างของเธอที่โน้มไปด้านหน้ากำลังอุ้มสิ่งที่ขาดหายไปอยู่ เธอถือหัวตัวเอง ทันทีที่คุณดาเธอเห็นแบบนั้นขาเธอก็สั่นจนแทบจะยืนไม่ไหว ใจเต้นแรงเหมือนกับว่าจะหลุดออกมาจากหน้าอก เธอตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก แต่จนท้ายที่สุด คุณดาเธอก็รวบรวมสติ แล้วก็เร่งฝีเท้าให้เร็วมากขึ้น วิ่งออกจากจุดๆนั้นด้วยความเร็ว วิ่งไปหลีตาไปแล้วก็ไม่กล้าหันไปมองด้านหลังเลย จนกระทั่งท้ายที่สุดเธอก็วิ่งมาถึงบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็เห็นว่าที่ใต้ถุนบ้านตัวเองเนี่ย แม่กับป้าๆกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ ซึ่งไอ้ภาพที่คุณดาเห็นแม่กับญาติพี่น้องกำลังนั่งกินข้าวอยู่นั่นแหละ มันคือภาพสุดท้ายที่เธอจำได้ ก่อนที่เธอจะเป็นลมล้มลงไปต่อหน้าแม่และก็ญาติๆนั่นแหละ แม่ของคุณดาเธอชื่อว่าแม่บัวนะครับ แม่บัวเล่าให้ฟังในตอนที่คุณดาเธอมีสติกลับคืนมาแล้ว แม่เขาบอกว่าในตอนที่เกิดเรื่องและแม่จำความได้อะนะ ตอนนั้นแม่อายุเพียงแค่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สิบสองเนี่ยแหละ ย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปก็คือเรื่องมันผ่านมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แม่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดครับ แล้วก็เห็นพิธีที่ว่านี้เนี่ย ตั้งแต่ตอนแม่จำความได้ก็คืออายุสิบกว่าๆ จริงๆก่อนหน้านั้นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นทวดเขาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด ที่หมู่บ้านของแม่จะมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับ เป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมานาน มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะ คือในสมัยนั้นความเชื่อพวกนี้ที่มันสืบทอดต่อๆกันมา มันจะฝังรากลึกลงไปในใจของชาวบ้านครับ ปีไหนที่ไม่ได้ทำตามบรรพบุรุษเขาจะอยู่กันไม่ได้เลย เหมือนกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อยกับธรรมชาติเขาจะโทษเรื่องพวกนี้แหละว่าไม่ยอมทำพิธีกัน พิธีที่ว่านี้มันจะคล้ายกับพิธีบูชายัญครับคุณผู้ฟัง ถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายนะ คือชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันจำเป็นจะต้องมีการสังเวยสิ่งมีชีวิตให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา คล้ายกับเรื่องราวก่อนหน้านี้รู้สึกว่าน่าจะเดือนที่แล้วเองมั้ง แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นคนละหมู่บ้านกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องที่ผมเคยเล่าคล้ายๆกันเนี่ยจะเกิดที่เชียงราย แต่นี่เกิดที่จังหวัดตากครับ เป็นความเชื่อของคนที่อยู่หมู่บ้านติดชายแดนเหมือนกัน เพราะว่ากันว่านะ การสังเวยสิ่งมีชีวิตให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านจะช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยพิบัติ แล้วก็จะทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ว่าพิธีที่ว่านี้จะจัดขึ้นทุกๆห้าปีนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในพิธีทั้งหมดเจ็ดวัน ในช่วงเจ็ดวันนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะเฝ้ารอเลย ว่าใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาจะมารับวิญญาณของสิ่งมีชีวิตหนึ่งในหมู่บ้านไปเป็นเครื่องสังเวย โดยคนที่ถูกเลือกมักจะเสียชีวิตในอาการที่เขาเรียกกันว่าไหลตาย นั่นก็คือนอนหลับและก็เสียชีวิตไปเลย ไม่มีอาการล่วงหน้าด้วยนะครับ ไม่ได้มีอาการบอกเลยว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือก พอในวันนั้นมาถึงคนในหมู่บ้านก็จะตีฆ้องร้องป่าวบอกกัน ว่าคนบ้านนี้บ้านนี้ถูกเลือกไปแล้ว เพราะว่าเขาไหลไปแล้ว และความเชื่อแบบนี้ครับที่มันสืบต่อกันมาเนี่ย คนในหมู่บ้านเขาไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งเลวร้ายนะ เขามองว่ามันเป็นการหมดบุญมากกว่า และการหมดบุญที่ว่านี้ถือเป็นการสละชีวิตเพื่อปกป้องหมู่บ้านด้วยนะ คนที่เขาจากไปด้วยการไหลตายแบบนี้เขาก็เลยเป็นที่ยกย่อง ในปีปีนั้นถ้าคนในบ้านใครถูกเลือก คนในหมู่บ้านก็จะเอาทรัพย์สินหรือไม่ก็จะเอาเครื่องบรรณาการต่างๆมาให้คนในบ้านบ้านนั้น เหมือนกับว่าคนในบ้านบ้านนั้นได้สละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องหมู่บ้านอะไรทำนองนั้นครับ แล้วมันก็มีบางปีเหมือนกัน คือคนที่ถูกเลือกหรือว่าคนที่ถูกเจ้าป่าเจ้าเขาหมายปองเอาไว้แล้ว ก่อนหน้านั้นจะมีพฤติกรรมแปลกๆ เฉพาะบุคคลนะครับ ไม่ได้เหมือนกันทุกคน อย่างเช่นคนที่เขาว่ากันว่าจะถูกเลือก ส่วนมากนะ เขาจะเดินเข้าไปในป่าลึกโดยไม่มีเหตุผล บางครั้งก็ไปกินนอนในป่าบ้าง แล้วก็มักจะหายตัวไปตอนกลางคืน ก่อนที่จะกลับหมู่บ้านมาในตอนเช้า คนในหมู่บ้านเขาก็เลยดูออก ว่าถ้าในช่วงนั้นใครมีพฤติกรรมแบบนี้ นี่แหละมันเป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นกำลังจะถูกเลือกเป็นเครื่องสังเวยในปีพิธีกรรม ซึ่งแม่บัวเขายังยกตัวอย่างลุงคนหนึ่งให้คุณดาฟังด้วยนะ ลุงแกชื่อว่าลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์เป็นผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งบ้านอยู่ถัดจากบ้านแม่บัวไปประมาณ สองสาม หลัง หลังพิธีกรรมประจำห้าปีเริ่มได้เพียงแค่สองวัน ลุงศักดิ์แกก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆคุณผู้ฟัง ลุงแกเนี่ยเขาจะชอบเดินหายออกจากบ้านไปตอนกลางคืน แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะว่าลุงแกหายไปไหน เมื่อมีคนเห็นแล้วก็ถามขึ้น ลุงแกก็ตอบว่ามีคนเรียก มีคนเรียกเข้าไปในป่าอะไรทำนองนั้น มันเป็นแบบนี้อยู่ สองสาม วันนะครับ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งลุงศักดิ์แกเดินกลับมาที่บ้านด้วยสภาพที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยดินโคลน ก่อนจะเดินขึ้นบ้านตัวเองไปโดยที่ไม่ได้ล้างเท้าเลยด้วยซ้ำ และในคืนที่สี่หลังจากนั้น ชาวบ้านบางคนก็เริ่มสังเกตเห็นลุงศักดิ์เดินอยู่ในป่า ทั้งๆที่ลุงแกไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อน หลายคนเขาเล่าว่าลุงแกเดินวนเวียนอยู่รอบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง บางครั้งชาวบ้านเขาก็เห็นว่าลุงแกพูดคนเดียว พูดกับใครก็ไม่รู้พึมพำอยู่ในความมืด หรือบางครั้งจู่ๆลุงแกก็หัวเราะขึ้นมาหน้าตาเฉย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่มีบทสนทนาอะไรที่มันน่าขำเลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้มันมีชาวบ้านคนหนึ่งคุณผู้ฟัง เขาแอบเดินตามลุงศักดิ์เข้าไปในป่าตอนกลางคืน ชาวบ้านคนนั้นเขาอยากจะรู้ว่าลุงแกเป็นผู้ถูกเลือกจริงๆหรือเปล่า พอเดินตามเข้าไปในป่าชาวบ้านคนนั้นก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าเขาเห็นลุงศักดิ์กำลังขุดดินด้วยมือเปล่าใต้ต้นไม้ใหญ่ เล็บของลุงแกแตกแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากนิ้ว ซึ่งมันก็แปลกนะ เพราะว่าจากบาดแผลที่นิ้วมือเนี่ยมันน่าจะเจ็บปวดมากๆ แต่ว่าลุงแกดันไม่มีสีหน้าหรือว่าท่าทางที่เจ็บมือเลยแม้แต่นิดเดียว และหลังจากนั้นวันเดียวมันก็มีคนพบร่างของลุงศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่ในป่าใต้ต้นไม้ใหญ่ นอนอยู่ในหลุมหลุมเดียวกันนั้นที่ลุงแกขุดเมื่อคืน ซึ่งหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป มันก็มีงานศพของลุงศักดิ์ใช่ไหมครับ ตามธรรมเนียมทั่วไปนั่นแหละ แม่เขาเล่าว่าในตอนที่กำลังทำพิธีกันอยู่ คนในงานเนี่ยก็ได้ยินเสียงทุบขึ้นมาจากฝาบ้าน เสียงทุบนั้นมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งหันหน้าไปมองที่ร่างของลุงศักดิ์ ร่างที่อยู่บนกองฟอนนั่นแหละ ชาวบ้านคนนั้นเขาตาดีนะครับ เพราะว่าเขามองไปที่มือของลุงแก พอมองปุ๊บก็เห็นเรื่องแปลกที่อยู่ที่มือ คือที่มือของลุงแกมันเต็มไปด้วยคราบขี้โคลนไม่รู้เหมือนกันว่าลุงแกไปขุดตอนไหนทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นร่างของลุงแกก็ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วมันเป็นธรรมเนียมนะครับว่าถ้าบ้านไหนมีคนเสียชีวิตคนในบ้านเดียวกันนั้นนั่นแหละต้องมาทำความสะอาดร่างกายของผู้วายชน แน่นอนล่ะไอตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ยเขาก็ต้องมีเช็ดไม้เช็ดมืออะไรเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะว่าลุงศักดิ์แกเสียชีวิตอยู่ในหลุมที่แกขุดด้วยมือของตัวเองแต่ไอตอนจะเผาเนี่ยสิแปลกทั้งๆที่ร่างของลุงแกโดนญาติพี่น้องทำความสะอาดไปแล้วก่อนจะจุดไฟชาวบ้านคนนั้นดันเห็นที่มือลุงแกมีแต่คราบขี้โคลนเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ลุงแกลุกขึ้นมาจากความตายและลุงแกก็ใช้มือของแกเนี่ยแหละไปขุดอะไรสักอย่างที่พื้นดินจนกระทั่งคราบดินมันเปอะเลอะเต็มมือไปหมด ซึ่งมันจะเป็นไปได้หรอครับคุณผู้ฟังที่คนเสียชีวิตแล้วจู่ๆจะลุกขึ้นมากลางดึกในตอนที่ไม่มีคนเห็นแล้วก็ใช้สองมือของเขาเนี่ยแหละไปขุดดินทำอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้มันเป็นปริศนาเป็นปริศนาที่ไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้แล้วก็ไม่มีใครกล้าหาคำตอบด้วย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปวิดีโอคือไอ้พิธีบูชายัญในหมู่บ้านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกๆห้าปีใช่ไหมครับ ด้วยความที่มันสืบทอดกันมาอย่างยาวนานเนาะการเลือกผู้ที่จะต้องเป็นเครื่องบูชายัญก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเองไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทุกคนรู้ดีครับว่าพิธีนี้จำเป็นจะต้องมีผู้เสียชีวิตตามกำหนด หากปีไหนไม่มีการตุยเกิดขึ้นหมู่บ้านก็จะเผชิญเข้ากับภัยพิบัติร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางปีก็อาจจะเป็นน้ำป่าหรือไม่ก็ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลจนทำมาหากินทำเกษตรอะไรไม่ได้เลยหรือในบางทีออกหาของป่าก็จะหาอะไรไม่ได้เลยเขาเชื่อกันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาบังตานั่นแหละ แล้วในปีหนึ่งคุณผู้ฟังแม่บัวเขาบอกว่าปกติแล้วถ้าพิธีถูกจัดขึ้นไม่เกินเจ็ดวันครับมีคนตุยแน่นอน แต่พิธีในปีนั้นเข้าสู่วันที่หกแล้วดันไม่มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเลยไม่มีวี่แววไม่มีคนเดินเข้าป่าเหมือนทุกๆปี ในตอนนั้นผู้นำทำพิธีก็เรียกชาวบ้านมาประชุมกันเพื่อหาทางแก้สถานการณ์ คือวันที่หกแล้วยังไม่มีคนตายเนี่ยคนในหมู่บ้านก็ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วครับกลัวว่าถ้าปีนี้ไม่มีคนตายปีนี้อาจจะเจอภัยพิบัติหนักอะไรทำนองนั้น แต่แล้วคุณผู้ฟังพอเข้าสู่วันที่เจ็ดปุ๊บชาวบ้านก็ได้พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตซึ่งสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคืออะไรรู้ไหมครับคือในปีนี้เนี่ยผู้หญิงที่เสียชีวิตเขาไม่ได้ไหลตายแต่ว่าเธอเสียชีวิตแบบไม่มีหัวอยู่บนบ่า และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอคนเจอร่างของผู้หญิงคนนี้แล้วก็เรียกชาวบ้านในหมู่บ้านมารวมตัวกันปรากฏว่าไม่มีใครในหมู่บ้านรู้จักผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่คนเดียว ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าร่างของผู้หญิงคนนั้นเธอไม่มีศีรษะด้วยละมั้งครับและคนในหมู่บ้านก็ไม่มีลูกสาวหรือว่าผู้หญิงบ้านไหนจากจากหมู่บ้านไปเลยคือไม่รู้นั่นแหละว่าเธอคนนี้เป็นใครแต่จู่ๆก็มาเสียชีวิตในป่าหลังหมู่บ้านเฉยเลย และการเสียชีวิตของผู้หญิงคนที่ว่านี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้พิธีบูชายัญในปีปีนั้นจบลง ถึงแม้จะมีแต่ความสงสัยก็เถอะว่าเธอเป็นใครแล้วก็มาเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติได้ยังไง แต่ชาวบ้านเขาก็ถือว่ามีคนเสียชีวิตในปีนั้นแล้ว แล้วก็เสียชีวิตในช่วงพิธีกรรมด้วย ร่างของเธอที่เสียชีวิตก็เลยถือว่าเป็นพิธีบูชายัญ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ ชาวบ้านเขาก็เลยปล่อยผ่านไป แล้วก็ช่วยกันจัดงานศพให้กับเธอ โดยหลังจากงานศพของผู้หญิงไร้หัวผ่านพ้นไป ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ดันไม่ได้รู้สึกโล่งใจหรือว่ารู้สึกสงบสุขเหมือนที่เคยเป็นนะครับ หลายคนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอวิญญาณของผู้หญิงไร้หัวปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้าน คนที่เจอคนแรกเลยคือลุงดำ ลุงดำแกเป็นคนแก่ขี้เมาครับ พอเมาแล้วก็พูดไปเรื่อย พูดจาโวยวายท้าทายไปทั่ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุยกันอีท่าไหน ลุงแกนั้นพูดออกมาประมาณว่าก็แค่ผีไม่มีหัว แถมไม่ใช่คนในหมู่บ้านอีก อยากจะเห็นเหมือนกันว่าตัวเป็นๆเป็นยังไง และในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละ ลุงดำแกเข้านอนแล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินมาบนบ้าน เดินมายันหน้าประตูห้องนอนกันเลยด้วย ในตอนแรกแกก็เข้าใจนะครับว่าน่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของเมียแกนั่นแหละ แกเลยลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็ไปเปิดประตูห้อง ปรากฏว่าภาพตรงหน้าที่ลุงแกเห็นกลับกลายเป็นผู้หญิงในชุดผ้าถุงสีดำ และเธอก็ไม่มีหัว และหลังจากเหตุการณ์ที่แกเจอในตอนกลางคืนเนี่ยแหละ วันรุ่งขึ้นแกก็ล้มป่วยเลย ไข้ขึ้นหนักจนพูดอะไรไม่ได้ ต้องรักษาตัวยาวเป็นเดือนๆ และยิ่งในวันพระวันโกนนี่ยิ่งหนัก เพราะนอกจากลุงดำก็จะมีชาวบ้านคนอื่นๆเห็นวิญญาณของผู้หญิงไร้หัวคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่ในหมู่บ้านหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงหลังอาทิตย์ตกดิน ในปีนั้นพอแสงอาทิตย์ลับตาเมื่อไหร่ ในหมู่บ้านก็จะมีแต่ความเงียบสงบ แม่บัวเขาจำได้ดีครับว่าในช่วงนั้นแม่โดนยายบังคับให้อยู่แต่ในบ้าน ชาวบ้านคนอื่นๆก็เช่นกัน ต่างคนต่างห้ามลูกหลานของตัวเองห้ามออกไปเล่นซนตอนหัวค่ำไม่เหมือนเมื่อก่อน จนกระทั่งวันหนึ่งป้าเพนป้าเพนเนี่ยแกเป็นเมียของลุงจันนะครับ ซึ่งลุงจันแกเป็นผู้นำทำพิธีบูชายัญ ป้าเพนแกได้พาตำรวจมาจับผัวตัวเองนั่นก็คือจับลุงจันนั่นแหละ ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้าน ทุกคนก็เพิ่งจะรู้ความจริงเนี่ยแหละ ว่าคนที่ปลิดชีวิตผู้หญิงไร้หัวคนนั้นนั่นก็คือลุงจันนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในคืนทำพิธีวันที่หกครับ ในคืนก่อนหน้าที่ผมบอกว่าหกวันแล้วก็ยังไม่มีคนตุยนั่นแหละ มันเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวจนกว่าจะสิ้นสุดพิธี ถ้าเกิดครบเจ็ดวันแล้วดันไม่มีคนไหลตายเหมือนทุกๆปี ลุงจันแกกลัวว่าชาวบ้านจะเกิดอันตรายจะเกิดเพศภัยอะไรตามความเชื่อของแกนั่นแหละ ซึ่งก่อนพิธีในวันที่หกจะสิ้นสุดลง วันนั้นป้าเพนแกบอกลุงจันเขาเครียดมาก เพราะว่าถ้าหากไม่มีคนตายพิธีจะไม่สมบูรณ์ ความกดดันนี้เนี่ยแหละมันทำให้ลุงจันร่วมมือกับพวกอีกสองคน เขาวางแผนลับๆเพื่อที่จะหาคนมาทำพิธีบูชายัญให้สมบูรณ์ ลุงจันแกเลือกใช้วิธีการปลิดชีวิตเพื่อให้พิธีเสร็จสิ้น และผู้หญิงไร้หัวคนนั้นก็คือเป็นผู้หญิงหนึ่งในเป้าหมายนั่นแหละ ผู้หญิงคนที่ว่านี้เธออาศัยอยู่คนเดียว และเธอก็เพิ่งจะย้ายมาจากต่างถิ่นด้วย แถมมาอยู่ในหมู่บ้านได้ไม่นาน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือตำแหน่งของบ้านเธอที่เธอปลูกเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำ ด้วยความที่อยากสันโดษของเธอเนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นภัย เธอไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่ค่อยรู้จักใคร ไม่มีใครรู้จัก จึงทำให้ลุงจันเห็นช่องที่ว่านี้เนี่ยแหละ ลงมือปลิดชีวิตเธอ แล้วก็ไม่มีใครสงสัยด้วย ในวันที่เกิดเหตุครับ ลุงกับพรรคพวกบุกเข้าไปที่บ้านของเธอ แล้วก็ปลิดชีพเธอ ก่อนที่จะเอาส่วนศีรษะของเธอไปฝังไว้ในป่า แล้วก็เอาร่างของเธอเนี่ยมานอนอยู่ในป่าอีกทีนึง คือแยกหัวท้ายกันครับ คนละทิศคนละทางเลย เขาว่านะ ที่ลุงแกทำแบบนั้นเพื่อให้ชาวบ้านที่มาเจอไม่สามารถปะติดปะต่อได้ว่าร่างของผู้หญิงคนนี้คือใคร ส่วนไอ้หลักฐานและก็จุดเชื่อมโยงต่างๆ ป้าเพนแกไม่ได้ให้เหตุผลไว้นะครับ แกเพิ่งมารู้ภายหลังแล้วก็สำนึกได้ว่าการกระทำของสามีแกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ป้าเพนแกก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจ ซึ่งไอ้การแจ้งตำรวจในสมัยก่อนมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับคุณผู้ฟัง เมื่อหลายปีก่อนเห็นแม่เขาบอกว่ากว่าจะลงไปแจ้งตำรวจได้แล้วกว่าตำรวจจะขึ้นมาที่หมู่บ้าน ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นปุ๋ยไปแล้วครับ คือเผาไปเรียบร้อยหมดแล้ว แทบจะไม่เหลือหลักฐานอะไรแล้ว มันไม่มีรถโดยสารประจำทางเหมือนทุกวันนี้ครับ ที่ไปกลับภายในวันได้ แม่เขาบอกว่าจะลงเมืองแต่ละทีก็ต้องนั่งรถกระบะไป ถ้าบ้านไหนไม่มีรถกระบะก็ต้องค่อยๆเดินเท้าลงไป ยิ่งไปกว่านั้นก็คือถนนหนทางมันไม่ได้เรียบเหมือนทุกวันนี้ เดินลงหมู่บ้านแต่ละทีมันจำเป็นจะต้องพักกลางทางด้วย ซึ่งหลังจากที่ลุงจันทร์กับพวกโดนตำรวจจับไปแล้วป้าเพนแกยังเล่าให้ฟังอีกนะครับ ว่าลุงจันทร์เขามีพฤติกรรมแปลกๆตั้งแต่วันที่บูชายัญจบลง คือลุงแกจะมีอาชีพหาของป่าในป่าใช่ไหม เก็บเห็ดขายล่าสัตว์ตัวเล็กๆมาขาย หรือไม่ก็เอามาประทังชีวิต แต่ว่าตั้งแต่หลังพิธีบูชายัญในปีนั้นจบลง ลุงแกก็ไม่ได้เก็บอะไรออกมาขายเลย เข้าไปในป่าแต่ละทีเก็บแต่พวกก้อนหินก้อนดินเศษใบไม้ เก็บอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระในป่ามาเต็มไปหมด แถมลุงแกยังบอกป้าเพนอีกนะครับ ว่าของพวกนี้เนี่ยเป็นเพชร แกเอาของพวกนั้นมาให้ป้าเพนแล้วก็มากองสุมๆกันเอาไว้ในบ้าน ซึ่งลุงแกก็สั่งป้าเพนว่าอย่ามายุ่งกับเพชรพลอยของมีค่าของแก ถ้าพูดได้ถูกก็คือลุงแกเริ่มเสียสตินั่นแหละ ซึ่งนอกจากนั้นครับ ป้าเพนแกยังเล่าต่อนะ เมาส์ผัวตัวเองเนี่ยแหละ ป้าแกบอกว่าในตอนที่อยู่บ้านลุงจันแกจะอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม เวลาป้าเพนออกไปทำธุระด้านนอก เวลากลับมาเจอกัน ลุงแกชอบบ่นว่าคัน แรกๆป้าก็คิดนะครับ ว่าไม่ได้อะไรหรอกมั้งก็น่าจะคันตามเนื้อตัวปกติ แต่ว่าพฤติกรรมของลุงแกแปลกขึ้นทุกวัน บางครั้งเนี่ยแกจะใช้กิ่งไม้แหลมๆมาขูดไปตามเนื้อตัว ขูดไปขูดมาเหมือนกับเกาแล้วเกาอีก เกาจนผิวหนังถลอกแล้วก็มีเลือดไหลซิบๆออกมาเต็มตัวไปหมด ซึ่งพอป้าเพนแกเห็นแบบนั้นแล้วแกก็เข้าไปห้าม แต่ลุงแกก็สะบัดตัวออกเหมือนกับบ่นเฉยๆแต่ก็ไม่ได้อยากให้ยุ่งอะไร จนกระทั่งคืนหนึ่งป้าเพนแกกลับมาที่บ้านแล้วก็เห็นลุงจันนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองเนี่ยแหละ แต่รอบตัวแกมันเต็มไปด้วยเศษดินแล้วก็เศษหินที่ลุงแกเอากลับมาจากป่า ลุงจันแกนั่งขูดตัวเองด้วยกิ่งไม้อย่างเมามัน ขูดแรงขึ้นแรงขึ้นแบบไม่หยุดพัก แล้วก็เอาเศษหินรอบตัวนี้เนี่ยแหละขึ้นมายิ้มขึ้นมาดู เหมือนกับว่าลุงแกเห็นของพวกนี้เป็นของมีค่า ด้วยความที่ป้าเพนแกก็ทนไม่ไหวแล้วครับผัวแกเนี่ยน่าจะบ้าเต็มทีแกก็เลยเอาไม้กวาดมากวาดเศษดินที่อยู่หน้าบ้านออกคือลุงแกเอามากองถมๆกันเป็นภูเขาเลยนะคุณผู้ฟังเต็มแคร่ไปหมดเลย และจังหวะที่ป้าเพนแกโกยกองหินบนแคร่ออกนั่นแหละป้าแกก็ได้เห็นว่าไอ้กองหินที่ว่านี้มันมีหัวคนถูกซุกอยู่ในนั้น คือศีรษะของผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟังผู้หญิงคนที่ลุงจันแกปลิดชีวิตเพื่อทำพิธีบูชายัญร่างของเธอเนี่ยถูกเผาไปแล้วนะแต่ว่าส่วนศีรษะของเธอที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าลุงแกแยกออกไป ตอนที่ลุงแกสติไม่ดีแกดันไปขุดกลับมาแล้วก็มาไว้ที่บ้านเฉยเลย ซึ่งไอ้เรื่องราวนี้เนี่ยแหละครับมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายมันทำให้ป้าเพนแกทนไม่ไหวแล้วก็โทรเรียกตำรวจมาจับผัวตัวเอง และจากเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงจันแกทำเนี่ยแหละชาวบ้านในหมู่บ้านต่างสะเทือนใจมากๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นทุกคนในหมู่บ้านเลยมีการประชุมใหญ่กันหลังจากที่ลุงจันกับพวกโดนตำรวจจับออกไปจากหมู่บ้านแล้วชาวบ้านทุกคนลงความเห็นเป็นความเห็นเดียวกันว่าทุกคนจะหยุดพิธีบูชายัญนี้ทุกคนพร้อมใจกันรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าไม่มีการบูชายัญที่ว่านี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนั่นแหละ แต่ท้ายที่สุดพอในปีถัดมาไม่มีการบูชายัญที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนหมู่บ้านก็ยังปกติดีนะครับคุณผู้ฟังไม่มีอาเพศไม่มีอะไรเลยไม่มีน้ำท่วมไม่มีหาของป่าไม่เจอ กลับกันหมู่บ้านกลับมีความเจริญเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะว่าหลังจากนั้นปีต่อๆไปหลวงก็มีน้ำมีไฟมีถนนขึ้นมายังหมู่บ้านเริ่มมีรถโดยสารประจำทาง ไอ้จุดนี้เนี่ยแหละมันทำให้ชาวบ้านทุกคนต่างรู้ว่าการกระทำที่ทำต่อๆกันมาเป็นร้อยปีของคนในหมู่บ้านมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเจริญหรือว่าอาเพศอะไรต่างๆที่เล่าต่อๆกันมาเลย มีแต่ความงมงายแล้วก็ปลูกฝังสิ่งผิดๆด้วยกันทั้งนั้นมันไม่มีใครรู้นะว่าตลอดระยะเวลาเป็นสิบๆปีที่ผ่านมาไอ้คนที่ไหลตายในช่วงทำพิธีเนี่ยเขาตายได้ยังไง คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณดาครับคุณผู้ฟังเออมันน่าแปลกเหมือนกันนะตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ทำพิธีต่อๆกันมาเนี่ยดันมีคนตายในพิธีทุกปีกลับกันในปีที่ไม่ได้ทำมันไม่มีคนตายแล้วก็หมู่บ้านก็สงบสุขดีด้วยเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นมันไม่มีอะไรหรอกครับที่เป็นปริศนาทุกวันนี้ก็คือคนในพิธีตายได้ยังไงแค่นั้นเอง ถ้าให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่าเนี่ยแหละ แต่ท้ายที่สุดถ้าสมมุติเราไม่ได้ไปบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชาจริงๆ ไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องเซ่น ไม่จำเป็นจะต้องมีการบูชายัญ ถ้าเรามั่นคงในความดีหรือว่ามั่นใจแล้วว่าเราไม่เชื่อแน่ๆ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการไม่ได้เปิดทางไม่ได้เปิดช่องให้กับของไม่ดีพวกนี้ ไอ้สิ่งไม่ดีหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆที่คนเขาบูชากันมาก็เลยทำอะไรเราไม่ได้ ตรงนี้หมายเหตุนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณดา ตัวคุณเองคิดว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่มีคนเสียชีวิตในพิธีเนี่ย ก็เสียชีวิตเพราะว่าอะไรกัน คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ